สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้นะครับก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนพฤศจิกายนปี หกเจ็ด นะครับ เวลาที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่เนี่ยประมาณ สามทุ่มค่อนข้างดึกนะครับ เหตุผลที่อัดคลิปนะครับตอนกลางคืนเนี่ยเนื่องจากว่ามีเหตุที่อยากจะแจ้งเตือนนะครับโดยการเร่งด่วนนะเพราะว่าบางท่านเนี่ย อาจจะพลาดนะใช้คำว่าอาจจะพลาดนะครับทำสิ่งที่ผิดกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืน เดี๋ยววันนี้จะพูดมัดรวมให้ฟังนะครับว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่ผมเนี่ยรู้สึกเป็นห่วงนะครับอาวุธปืนที่เพื่อนสมาชิกกำลังเห็นอยู่นะครับเป็นปืนกล็อกสิบเก้าถือว่าเป็น โมเดลปืนตัวอย่างนะครับที่เอามาพูดคุยกัน ปลดแมกกาซีน ดึงสไลด์นะครับปืนปลอดภัย นะปืนปลอดภัยนะครับกระบอกนี้นะบรรจุลูกไว้ค่อนข้างมากนะครับกระบอกนี้เป็นกระบอกที่ผมเนี่ยเตรียมความพร้อมในการที่ใช้นะครับสำหรับมีเหตุ ฉุกเฉินจะเป็นเรื่องด่วนนะ ทีนี้นะครับเรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือมีเพื่อนสมาชิก ประมาณสักสามท่านนะในช่วงเวลาประมาณสัก สองสาม วันเนี่ย ที่โทรเข้ามานะครับถึงผมแล้วก็ปรึกษาปัญหาเรื่องของอาวุธปืนโดยประเด็นที่ผมเนี่ยได้รับคำถามมากที่สุดในช่วงของ สองสาม วันเนี่ยนั่นก็คือเพื่อนสมาชิกมีปืนอยู่ นะสักกระบอกหนึ่ง จะเป็นลูกโม่จะเป็นแมกกาซีนนะครับอะไรก็ได้สักหนึ่งกระบอกแล้วเขาเนี่ยอยากจะทำการขายปืนคือมีความเดือดร้อนเรื่องของการเงินอยากจะปล่อยปืนจะทำอย่างไรดีโทรปรึกษาผมนะแล้วก็มีบางท่านนะครับที่พลาดไปแล้วคำว่าพลาดไปแล้วก็คือขายไปแล้วนะครับโดยที่ไม่ได้มีการขออนุญาตแต่อย่างใด ก็คือการโอนลอยนะตรงเนี้ยน่าเป็นห่วงมากนะครับสิ่งที่ผมแนะนำไปกับทุกท่านนั่นก็คือการจะซื้อจะขายอาวุธปืนจะต้องมีการขออนุญาตทุกครั้งไป ซึ่งอาวุธปืนเนี่ยถือว่าเป็นวัตถุพิเศษจะไม่เหมือนกับทองคำไม่เหมือนกับทรัพย์สินอื่นๆนะจะมีกฎหมายควบคุมเฉพาะเลยเพราะว่าเป็นวัตถุอันตรายนั่นก็คือพรบอาวุธปืน สองสี่เก้าศูนย์ มาคุมเขาไว้โดยเฉพาะนะครับใครที่จะซื้อขายใครจะครอบครองจะต้องมีการขออนุญาตทุกครั้งไป ไม่มีข้อยกเว้นใดๆนะครับแม้แต่ว่าการจำนำนะครับหรือการฝากอะไรพวกนี้ผิดกฎหมายด้วยกันทั้งสิ้นนะจะอ้างนู่นอ้างนี่ไม่มีทางนะครับยังไงถ้าเผื่อว่ามีเรื่องมีราวเนี่ยถูกจับดำเนินคดีมีความผิดแน่นอนนะไม่มีข้ออ้างแต่อย่างใดนะครับบางคนไม่มีทางเลือกไม่มีทางออกนะครับก็เอาปืนเนี่ยไปจำนำกับคนรู้จักหรือจำนำกับใครก็ไม่รู้นะสักคนหนึ่งให้ได้เงินสดมาแล้วตัวปืนเนี่ยฝากเขาไว้ อาจจะด้วยความที่รู้เท่าไม่ถึงการหรือรู้ทั้งรู้ก็ไม่มีทางเลือกนะต้องใช้เงินนะครับก็ปืนเนี่ยไปฝากจำนำนะอันนี้ถ้าเผื่อว่ารู้ตัวนะครับก็รีบเอาปืนกลับคืนมา แล้วก็รีบชดใช้เงินไปให้เสร็จเรียบร้อยอย่าทิ้งค้างเอาไว้มีความผิดทั้งคนที่รับจำนำและคนที่เอาปืนเนี่ยไปจำนำก็มีความเสี่ยง นะมีความเสี่ยงนะครับที่จะจำหน่ายปืนโดยที่ไม่รับอนุญาต คนที่เราจำนำมาก็ผิด เพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ขออนุญาตแบบปสามไว้ บางคนก็อ้างนะครับบอกว่าจะมีการทำสัญญาซื้อขาย นะเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ว่าเนี่ยเรามีการซื้อขายมีการรับจำนำกันในช่วงเวลานั้นเวลานี้ ก็เป็นข้ออ้างนะครับ ถามว่าผิดไหมผิด ผิดแบบไม่ต้องเถียงเลยนะครับ ผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะในเรื่องของเจตนานะครับ ไม่ได้เลยนะครับ เรื่องของปืนนะอันนี้เอามาเตือนกันนะครับ เป็นเรื่องแรกต้องระมัดระวังนะการจำนำปืนการจะซื้อจะขาย นะครับ แต่ว่าก็ยอมรับนะครับตามความเป็นจริงในเรื่องของ บางท่านก็มีการโอนลอยกัน ก็มีนะครับ แต่ก็ต้องแบกรับความเสี่ยงของตนเองให้ได้ เมื่อเราเลือกที่จะทำแบบนี้แล้วนะครับ ก็ยอมรับความเสี่ยงถ้ามันเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมา ถามต่อนะครับว่าแล้วอย่างไรล่ะจึงจะถูกต้องนะสิ่งที่จะถูกต้องก็คือการที่เราจะขายปืนให้ใครสักคนหนึ่งเราก็ให้เอกสารเข้าไปนะครับ เฉพาะเอกสารนะก็คือสำเนาปสี่สมมติว่าผมเนี่ยจะขายปืนกระบอกนี้ ผมก็ให้สำเนาใบปสี่นะครับกับปืนอของกสิบเก้าเนี่ยให้กับคนที่จะซื้อหนึ่งนะครับสำเนาปสี่ สองคือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สามก็คือสำเนาทะเบียนบ้าน ให้ไปเพียงแค่นี้ตัวปืนเนี่ยเราเก็บเอาไว้ เราเก็บไว้ปกติเลย เมื่อได้ปสามแล้วจึงค่อยติดต่อมาที่เรานะครับ ผู้ซึ่งเป็นเจ้าของปืนในการที่จะไปตัดโอนกัน หรือในจังหวะนั้นเมื่อเขาได้ปสามแล้วเนี่ยเราจะให้ตัวปืนเข้าไปพร้อมกับเอกสารทุกอย่างเนี่ยได้ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเขามีการขออนุญาตเรียบร้อยแล้ว แต่เพื่อความปลอดภัยของเจ้าของปืนเอง ผมก็แนะนำว่า ควรที่จะเดินทางไปกับคนที่จะซื้อปืนของเรานะไปตัดโอนกันให้เห็นนะครับต่อหน้าเจ้าหน้าที่ในทะเบียนนะอันนี้ปลอดภัยที่สุดนะครับ และเรื่องที่สองนะครับก็คือการรับฝากปืนกัน นะอันนี้ก็มีความเสี่ยงนะครับ หรือแม้แต่นะครับอาจจะเป็นอุปกรณ์ส่วนควบนะครับแมกกาซีนกระสุนต่างๆ ถ้าเผื่อว่าเราไม่มีใบอนุญาตในการครอบครอง ก็งดเว้นแล้วก็หลีกเลี่ยงในการครอบครองเอาไว้ที่ตัวนะเสี่ยงมีความผิดนะครับระมัดระวังด้วย แล้วก็อีกแง่ประเด็นหนึ่งนะครับ ก็เพิ่งจะเมื่อตอนค่ำๆนะครับ เพื่อนสมาชิกเนี่ยโทรเข้ามา คุยกับผมนะบอกว่าอยากจะซื้อปืนสักกระบอกหนึ่งแต่ปืนกระบอกนั้นเนี่ยเคยยิงคนตายมา ซึ่งก็ออกข่าวนะค่อนข้างดังทีเดียว จะรับต่อไว้ได้ไหมนะครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล ถ้าเผื่อว่าบางคนเนี่ยมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของปืนเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะเป็นสิ่งที่ เอาเข้ามาแล้วอาจจะสร้างความเดือดร้อน ก็ไม่ควรรับไว้เพราะว่าไม่สบายใจ แต่บางคนเนี่ยไม่ได้สนใจนะครับจุดตรงนี้พอเขาก็บอกว่าปืนมันก็คือปืนถ้าวางเฉยๆ แบบนี้ ทำอันตรายใครไม่ได้นะครับนอกจากผู้ที่หยิบจับเอาไปใช้ต่างหากนั่นแหละจะเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายปืนไม่ใช่สิ่งชั่วร้ายนะครับความชั่วร้ายคือคนที่เอาปืนเนี่ยไปใช้ก่อเหตุมากกว่า ก็ไม่ต้องสนใจนะครับสามารถที่จะจับแล้วก็รับไว้ได้นะอันนี้ก็ฝากนะครับเป็นแง่คิดสะท้อนมุมมองกันนะค่ำคืนนี้เอาไว้สั้นๆประมาณนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ